โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะลองนะครับ ก่อนหน้านี้ test มา Battlefield สาม Battlefield สี่ Battlefield ห้า และผมจะไม่ test ได้อย่างไรสำหรับ Battlefield สองพันสี่สิบสอง ล่าสุดเท่าที่มันออกมาสำหรับตระกูล Battlefield มาลองทดสอบกันกับการ์ดใหม่วันนี้ น้องเล็กสุด RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ จากแบรนด์ Colorful นะครับผมพัดลม สอง ตัวสีขาวสวยงาม อาร์ จี บี มี สเปคที่ผมใช้ในการทดสอบเครื่องยิง stream คือสเปคนี้ Intel Core ไอ ห้า สิบสี่หกศูนย์ศูนย์ เค เอฟ ครับ หก core บวก แปด core ยี่สิบ thread นี้ เมนบอร์ด ASRock บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม พี จี Lightning นะครับผม แรม ดี ดี อาร์ ห้า สามสิบสอง กิก บัส ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ Patriot นะครับ Viper นั่นเอง กราฟิกการ์ดครับนี่เลยนะ RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ Colorful มาดู Battlefield โอ้ยไม่ได้เข้านานแล้วเล่นไม่เป็นแล้วเนี่ย อะไรวะเนี่ย Bundle อะไรของมันวะ โอเค อะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมโอ้ไม่ได้เล่นนานมากครับผม เป็นไงเนี่ย เต็มจอดิโป๊ะคืออะไรอ่ะ แล้วผมจะกลับไปเล่นเกมยังไง <laughs> จำไม่ได้แล้วนะ ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันมีในเรื่องป่ะเนี่ย นานเกิน เอาเป็นว่าเรามาทดสอบแล้วกัน อะไรวะเนี่ย ไม่ได้เข้านานจัดจำไม่ได้ มีอะไรบ้างเนี่ย นี่มันโหมดออนไลน์ปะเนี่ย อืม โซโล่ อืม เดี๋ยวนะ ผมนึกก่อน Conquest หกสิบสี่ คน อันนี้มันออนไลน์ อันนี้ล่ะ แล้วอันนี้ล่ะ Division Order เจ็ดแปด สิบสอง แตง อันนี้เป็นโหมดออนไลน์ทั้งนั้นเลยนี่หว่า อ่านเป็นสองคน อันนี้ละมั้ง หรือเปล่า ไม่น่าใช่ <laughs> จำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวนะ อะไรของมันวะ โบไฟล์เฮ้ยผมจำไม่ได้จริงๆนะเนี่ย Battlefield นี่มันมีอะไรบ้างวะเนี่ย ภาคเนี้ย คือแบบ อันนี้ออกคือเดสก์ท็อปเลย โอ้ เดี๋ยวนะ อ่ะผมตีต่างว่ามันเป็นเนื้อเรื่องแล้วกัน <laughs> ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ผมจำไม่ได้จริงๆโอ้ไม่ได้เล่นมาหลาย เป็นปีอ่ะ เป็นปีๆเลยนะครับ คือเป็นปีๆที่ทิ้งมันมามา Call of Duty นะครับโอ้โหเป็นปีๆเลยแหละ ตั้งแต่ Modern Warfare สามอ่ะ จนมันมี Black Ops อ่ะ ตั้งแต่สองเลยดิโอ้โหเป็นปีๆอะนะครับ เป็นใช้คำว่าปีๆเลยไม่รู้ปีไหน สามปีอยู่ป่าวะเนี่ยภาคเนี้ย อ่ะผมที่ต่างว่ามันเป็นเนื้อเรื่องแล้วกัน ผมก็จำไม่ได้แล้วไม่นะ อ่า ปรับกราฟิกยังไงวะเนี่ย ลืม ที่ตรงไหนเอ่ย Apply ปะอ๋อ ตรงนี้เหรอ Edit เอาไม่ใช่อีก กราฟิกอยู่ตรงไหนเนี่ย Season Weapon Gear เอาแล้ว เอาแล้ว ปรับตรงไหนเอ่ย เอางี้ option อยู่นี่นี่ว่า นี่แหละเจอละ Display ครับ Full เอช ดี ครับ อ่าร้อยสี่สิบสี่ Field View เต็มจอ อันนี้ช่างมัน แสงสว่างปกติ High Dynamic ปกติ Motion Blur ห้าสิบ พอ Cinematic นู่นนี่ เปิด กราฟิก จัดสุด Ultra แบบ custom ด้านขวา จุดเต็มแล้วนะครับเพื่อนๆ ไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ มีอะไรบ้าง มีเพิ่มได้ปุ๊บ เอช บี อ่า เอช บี เอ โอ Full แล้วก็เป็น Ultra Dynamic Resolution เปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี แอล เอส เอส อ้าวมันมีตรงนี้ด้วยเหรอ อ่า ไม่เคยปรับเลยเว้ย อ่า ดี แอล เอส เอส ครับ Auto Ultra Performance Balance Quality สูงสุดครับ Ray Tracing มีครับ อุ้ย เปิด Reflect Enable บวก Boost Latency Flat อะไรไม่รู้ เปิดไปเถอะ VSync ปิด เพื่อ frame rate เต็มที่ อ่า โอเค สุดหมดแล้วมั้ง หมดละ หมดแล้วนะครับ สุดทุกอย่างแล้วจะเป็นอย่างไร apply หนึ่งทีปังเข้าไป โอ้ย ตึงๆนะครับ เย่เดี๋ยวนะ เต็มจอปะเนี่ย ไม่เต็มจอ เดี๋ยวเลือกเต็มจอก่อน เอ่อ Exclusive ปะทำไมไม่ยอมเต็มจอวะ งงไหมเย่ Battlefield ทำไมมาไม่เต็มจอ นี่ผมกดเต็มจอแล้วเนี่ยเพื่อนงงดิ คืออะไร ปรับจอเต็มไม่ได้เฉย มอนิเตอร์หนึ่งและสอง Windows อ่ะถ้าเลือก Windows ล่ะ เลือก Windows เป็นไง ปึ๊บ เฮ้ยผมกดให้มันเต็มจอไม่ได้วะทำไมวะ อ่าช่างมันไม่เป็นไรงั้นอะ test แบบนี้ก็แล้วกันนะครับ มันไม่ยอมให้เต็มจอ ผมก็ปรับสุดให้เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆฮะ สุดนะครับ เรเรอเปิดหมดนะครับเปิดหมดนะครับ โอเค ดี แอล เอส เอส เปิด Ray Tracing เปิด โอเค เช็คอีกทีนึงนะครับ มีอะไรมั่งปึ๊บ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 เต็มจอ ดี แอล เอส เอส เรายังอยู่ปะเนี่ย Dynamic Speed ดี แอล เอส Quality โอเค พร้อมแล้วเชิญครับ ลองเล่นดู ลองเล่นดู จะเป็นอย่างไรผมก็ไม่รู้หรอก โดดเลย ตุ้ม ฟึบ โอ้โหโอ้ย frame rate ครับมูเล่นได้เล่นได้ ลื่นลื่น เออ เฟรมค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มร้อยกว่าละนะครับ เล่นได้อย่างลื่นไหลเลยทีเดียวนะครับแต่ต้องปรับเมาส์นิดนึง อยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> งงเป็นไก่ตาแตกนะครับ ไม่ได้เล่นนานมากนะฮะ option วะอยู่ไหนวะเนี่ย คือมันเอาโฟลเดอร์ไปไว้ตรงไหนของมันวะ เดี๋ยวนะ โอ้อยู่ข้างล่าง <laughs> เอ้าเมาส์คีย์บอร์ดอยู่นี่ อ่าไหนวะ อื่นๆอยู่ตรงไหนอะ ฟูดอ่า sensitive เหรอ อันนี้ใช่ปะเนี่ย งงงงเนอะงงงงเด้อ control โดนยิงตายซะมั้ง ล่วงไปแล้วเมื่อกี้ อ่ะอ๋ออันนี้เหรออ่ะสามสิบแปดลองดู อ่ะ มีเพื่อนช่วยปะ นี่คืออะไร ตายเลย สเปซโฮนเกิดใหม่ดีกว่า มาลองกันครับ ลอง ปึ๊บ กลางนา โอ้โหเลนะ อ่ะ โอเค อู้ frame rate ดีอยู่นะ ร้อยกว่านะครับ ปรับสุด Full เอช ดี ครับ Battlefield สองพันสี่สิบสอง นะครับผม ฉากนี้โอ้โหไม่ได้เล่นนานมากเลยคิดถึงนะครับ อือหือ ไม่ได้เล่นนาน รู้สึกแปลกๆ รู้สึกไปถนัดฟูไออะไรนะ Call of Duty มากกว่าไปละ <laughs> อะไรวะ กด E อะไรอ้าวโห ฮึบ อืม โดดร่มได้เปล่าวะเนี่ย ฮึบเฮ้ยอ่อฮึบอ่อเออ ได้อยู่ ยิง ข้างไงข้าง <laughs> กระโดดไปหาศัตรูเลยข้างมากครับ ฉันจะยิงพวกนาย เอาเกิดตรงไหนเดี๋ยวโหไกลจังวะ เอาเกิดไกลๆก็ได้อะ ลองครับสายกระสุน โอ้โหก็จกแตกตุ้ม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  อ่า อันนี้เรา test โหมดออนไลน์นะครับ โหมดในเรื่องผมไม่รู้อยู่ตรงไหนจำไม่ได้จริงๆ frame rate เก้าสิบกว่าแปดสิบกว่ามีร้อยให้เห็นบ้างนะครับ ต้นไม้ในรูปแบบ Crysis นั่นเองนะ ประมาณแบบ Crysis อะต้นไม้แบบ หน้าเดียวอะแต่สามมิติอะ <laughs> แดด อืม เอ๊ะทำไมผมรู้สึกว่า Call of Duty มันมันไปไกลกว่าแล้ววะภาพอะ ผมรู้สึกว่ามาเล่น Battlefield สองพันสี่สิบสอง ผมจะรู้สึกเฉยๆเหมือนภาพมัน ไม่สวยเท่าไหร่ นะครับ ไม่ได้เล่นนานมากเลยนะเนี่ย มาซึมซับบรรยากาศนะครับผม ผมรู้สึกว่าภาพมัน drop กว่า เพราะว่าไปเล่น Black Ops หก ปรับสุดมา ที่เราเล่นมานะ Call of Duty Modern Warfare สาม งี้อะไรเงี้ย เออ sniper ต้องซูมยับเลยวะ เดี๋ยวยูต้องหยอด หยอดข้าวต้มให้กิน ไม่รู้นะ ผมรู้สึกผมชอบแบบ Call of Duty มากกว่าไปแล้ว เมื่อก่อนเล่น Battlefield บ่อยมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวออกตรงนี้ดิ ผมอยากดูอีกทีนะครับ ถ้าไม่เจอก็คงจะบ๊ายบายเลยสำหรับเกมนี้ โอ้ พอกลับมาเล่นแล้วไม่ชอบเล่น จริงๆแล้วผมไม่ได้ชอบเลย คือรู้สึกว่า fail มากตอนนั้นที่ สองพันสี่สิบสอง ออกมาแบบเนี้ย ไม่สนุก ไม่ชอบนะครับ มันออกมาเหมือนมันเน้น multiplayer ไปเลยนะครับ แต่ผมกลับจำไม่ได้ว่ามันมันมีโหมดเนื้อเรื่องหรือเปล่านะครับผม ผมจะมาลองโหมดเนื้อเรื่องให้ตอนแรกอะ มีป่ะไม่รู้นะจำไม่ได้จริงๆนะครับ Major Bundle on Victory อะไรวะเนี่ย นี่แกจะขายอย่างเดียวเลย โอ้โห เพิ่งกลับมาเล่นในขายเลย ขายอย่างเดียวนะเกมยุคนี้นะครับผม อืม งั้นๆแหละเนาะภาพอะ ถ้าเทียบกับเกมยุคเนี้ย ผมว่า Battlefield นี่มันไปทาง Delta Force ภาพอะ อืม นี่เราจะเล่นโหมดโหมดเรื่องอยู่ตรงไหนดีวะเนี่ย <laughs> นี่ผมลองนะครับเพื่อนๆลองลองดูลองดู ไม่เจอว่ะ ผมหาทั่วกระดานแล้วนะเนี่ย ตรงไหนวะเนื้อเรื่องอะ Conquest อันนี้คืออะไร มันเหมือนโหลดอะโหลดเข้า map อะ ใช่ มันโหลดเข้า map มันไม่ใช่เนื้อเรื่องอะ อ่ะ ไม่เจอช่างมันเถอะ ประมาณนั้นเพื่อนๆ multiplayer กันแล้วกันเมื่อกี้ frame rate เล่นได้นะครับ เก้าสิบ แปดสิบ ร้อยกว่า ประมาณนั้นครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมสำหรับการทดสอบ Battlefield สองพันสี่สิบสอง นะครับ เป็นภาคที่ผมไม่ชอบเลย นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม